สุมาเจียวเทียวหนาเป็นสาเหตุแซงทำเลศสารแหนช่วยแกฉงข้าแซ่เจงเซ็งจุยสิ้นทั้งวง คนทั้งปวงล้วนปลง สากาจริง
ให้กลัวรู้คอยก่อน
สารก่อเหยียนอี้สามก๊กตอนที่114พระเจ้าโจมอสิ้นพระชนที่ทวารด้านใต้เกียงอุยทิ้งเสบียงอาหารเอาชนะทัพเมืองวุ่ย
长江东逝水，浪花淘尽英雄。是非成败转头空，青山依旧在，几度夕阳红。
เมื่อเกียงอุยออกคำสั่งให้เลิกทัพนั้น เลียวหัวค้านว่า ธรรมดาแม่ทัพออกศึกในสนามแล้วไม่ต้องฟังคำสั่งใครๆแม้พระเจ้าแผ่นดิน บัดนี้มีพระราชโองการมาให้เลิกทัพเราไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้ เตียวเอ็กจึงว่า ท่านแม่ทัพยกกองทัพมาทำการเป็นเวลาแรมปีแล้วมีแต่เสียทีผิดหวังทุกครั้งไปเราควรถือโอกาสที่รบมีชัยนี้เลิกทัพกลับไปก่อน เพื่อบำรุงขวัญทหารให้บริบูรณ์แล้วค่อยคิดการกันใหม่จะดีกว่า เกียงอุยว่า ชอบแล้ว จึงออกคำสั่งให้ยกทัพกลับตามพระราชโองการให้เลียวหัวกับเตียวเอ็กคุมกองระวังหลังป้องกันไม่ให้ทัพเมืองวุ้ยยกไล่ตามตี ฝ่ายเต็งงายขับทหารไล่ตามไปครั้นเห็นกองทัพเกียงอุยถอยกลับอย่างมีระเบียบมั่นคงนักก็ถอนใจแล้วว่า เฮ้ย เกียงอุยผู้นี้ล่วงรู้ตำราพิชัยสงครามของซุนบูดีแท้ จึงไม่กล้าขับทหารตามไป สั่งให้ยกทัพกลับณที่ตั้งเขาฉีซาน ฝ่ายเกียงอุยครั้นกลับมาถึงพระนครเซงโตก็เข้าเฝ้าพระเจ้าเล่าเซียนทูลถามถึงสาเหตุที่พระองค์ทรงเรียกทัพกลับ พระเจ้าเล่าเซียนตรัสว่า เราเห็นท่านยกไปครั้งนี้นานนักเกรงไพร่พลจะเดือดร้อนจึงให้กลับมาเสียก่อนไม่มีประสงค์เป็นอื่นดอก เกียงอุยว่า ข้าพเจ้ายึดค่ายเขาชีซานของข้าศึกไว้ได้แล้วใกล้จะได้ชัยชนะเด็ดขาดอยู่แต่กลับต้องล้มเลิกไปกลางคันชรอยจะเป็นกลอุบายของแตงงายสร้างความร้าวฉานขึ้นเป็นแน่ พระเจ้าเล่าเซียนทรงนิ่งอยู่มิได้ตรัสประการใด เกียงอุยจึงทูลต่อไปว่า ตัวข้าพเจ้านี้ตั้งใจจะทำการสนองพระเดชพระคุณให้สิ้นศัตรูให้จงได้ ขอพระองค์อย่าได้ทรงเชื่อฟังไอ้คนต่ำช้าซึ่งคอยยุแยงตะแคงรั่วเป็นอันขาด พระเจ้าเล่าเซียนทรงอึ้งอยู่เป็นนานจึงตรัสว่า เราไม่ได้ระแวงสงสัยท่านแต่ประการใดท่านจงยกทัพกลับไปเมืองฮันตงขอให้ทีให้การในเมืองวุ้ยเปลี่ยนไป พอได้จังหวะแล้วจงยกทัพเข้ากำจัดมันใหม่เถิด เกียงอุยทอดใจใหญ่แล้วถวายบังคมลาออกมาจัดแจงทัพยกไปเมืองฮันตง ฝ่ายตองกินกลับมาถึงค่ายเขาฉีซานจึงแจ้งเนื้อความทั้งปวงให้เต็งงายทราบทุกประการเต็งงายดีใจพูดกับสุมาปองว่าแม่เวลานี้เจ้าแผ่นดินกับขุนนางแตกสามัคคีกันแล้ว เห็นทีจะมีการเปลี่ยนแปลงในเมืองจกเป็นแน่ <laughs> จึงให้ตองกินนำความไปรายงานสุมาเจียวณพระนครลกเอียงสุมาเจียวทราบเรื่องแล้วดีใจยิ่งนักคิดการบทขยี้เมืองจก จึงให้เรียกแกฉงมาถามว่า เราจะยกทัพไปทำลายเมืองจกดีไหมล่ะฮะ แกฉงตอบว่า แม่ตอนนี้ยังไม่สมควรเพราะพระเจ้าโจมอกำลังระแวงสงสัยท่านอยู่หากท่านยกทัพไป ภายในพระนครจะเกิดวุ่นวายเป็นโทษแก่ตัวท่านเปล่าๆเมื่อปีที่แล้วมีผู้เห็นมังกรเหลืองสองตัวในสระเหลงเลง ขุนนางทั้งปวงพากันชื่นชมยินดีคิดว่าเป็นมงคลนิมิตพระเจ้าโจมอกลับตรัสว่า หาใช่เป็นมงคลนิมิตไม่เพราะธรรมดามังกรนั้นมีแต่สำแดงฤทธิเดชอยู่กลางฟ้ามหาสมุทรเท่านั้นแต่นี่กลับมาปรากฏในสระจึงเป็นนิมิตร้ายต่างหาก แล้วพระเจ้าโจมอทรงแต่งกวีนิพนธ์ไว้บทหนึ่ง มุ่งมาที่ตัวท่านว่าดังนี้ อ้อมังกรตกยากอยู่ในสระ หมดฤทธิ์จะลงทะเลขึ้นเวหา ฝูงปลาน้อยสวนเสเฝ้าเฮฮา อนิจจาข้าใส ไม่ผิดกัน สุมาเจียวได้ฟังดังนั้นก็โกรธนักพูดกับแกฉงว่า โจมอผู้นี้คิดการเพื่อโจฮองเป็นแน่แท้หากเราไม่คิดกำจัดมันเสียนานไปจะเป็นภัยแก่เราเป็นมั่นคง แกฉงว่า ข้าพเจ้าขออาสากำจัดมันเอง ขณะนั้นเป็นฤดูร้อน เดือน 4 ศักราชวุ้ยกันลู่ปีที่ 5 พุทธศักราช 803 ตรงกับคริสต์ศักราช 260 สุมาเจียวเหน็บกระบี่เข้าไปในวัง พระเจ้าโจมอเสด็จออกมาต้อนรับสุมาเจียวอย่างดียิ่ง ไม่ช้าพลันหมู่ขุนนางทั้งปวงพากันร้องทูลว่า ท่านสุมาเจียวมีความชอบยิ่งกว่าจิงผิงกงในอดีต สมควรสถาปนาอิสริยยศให้สูงกว่านั้นจึงจะชอบ พระเจ้าโจมอก้มพระพักเฉยอยู่มิได้ตรัสว่าประการใดสุมาเจียวเห็นเช่นนั้นจึงร้องตวาดว่า บิดาของข้าพเจ้ากับพี่ของข้าพเจ้าต่างทำความดีความชอบต่อแผ่นดินเป็นอันมากการให้ข้าพเจ้ามีบรรดาศักดิ์เป็นเพียงเจ้าพระยานั้นยังควรอยู่หรือ พระเจ้าโจมอเรียบตรัสตอบว่า เราจะกล้าขัดท่านได้อย่างไร สุมาเจียวว่า กลอนซึ่งพระองค์แต่งเรื่องมังกรเอาตัวข้าพเจ้าไปเปรียบเสมือนปลาเล็กปลาน้อยนั้นพระองค์เห็นว่าถูกต้องแล้วหรือ พระเจ้าโจมอทรงนิ่งอั้นไม่ตรัสตอบประการใดสุมาเจียวหัวเราะแค่นๆแล้วผลุนผลันเดินออกจากวังไป พระเจ้าโจมอเสด็จเข้าข้างใน โปรดให้หาอองสิมหนึ่งอองเก๋งหนึ่งอองเงียบหนึ่งซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ให้เข้ามาเฝ้า ทรงพระกันแสงแล้วทรงรำพันว่า <coughs> สุมาเจียวคิดการกบฏใครๆก็รู้กันอยู่เราไม่อาจนั่งทนให้มันเหยียดหยามดูหมิ่นได้อีกต่อไปแล้ว ขอพวกท่านจงเป็นเรี่ยวแรงช่วยเราฆ่ามันเสียเถิด อองเก๋งทูลว่า ขออย่าเพิ่งทำเลยในอดีตพระเจ้าลู่เจ้ากงไม่อาจทนความหยาบช้าของจี้ซุนขุนนางผู้ใหญ่ จึงแพ้ภัยตัวทุกวันนี้อำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งปวงตกอยู่ในมือของสุมาเจียวเพราะตระกูลของมันมีอำนาจมาช้านานจึงมีคนสนับสนุนเขาอยู่มากมาย เขาจะภักดีหรือไม่ภักดีก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาได้ กำลังของพระองค์มีน้อยนักไม่มีความกล้าแข็งเพียงพอหากพระองค์ไม่ทรงอดกลั้นไว้ก่อนขืนทำไปจะแพ้ภัยตัว จึงควรทอดจังหวะเวลาไว้ก่อนอย่าด่วนได้ใจเร็วเป็นอันขาด พระเจ้าโจมอตรัสว่า เราสุดจะกลั้นไว้ได้อีกและตัดสินใจแน่วแน่แล้วจะกลัวอะไรกับความตายด้วยเล่า รับสั่งแล้วเสด็จไปหาฮองเฮาเล่าเนื้อความให้ฟังทุกประการ ฝ่ายอองซิมกับอองเงียบจึงว่าแก่อองเก่งว่า เหตุการณ์กำลังคับขันนักเราจะหาภัยใส่ตัวเพื่อตายกันทั้งโคตรนั้นอยู่ทำไม ควรคิดอ่านเอาเนื้อความไปบอกแก่สุมาเจียวดีกว่า อองเก่งได้ฟังดังนั้นก็โกรธนักพูดว่า เมื่อเจ้านายเป็นทุกข์ขุนนางควรรู้สึกอายตัวเองเมื่อเจ้านายถูกลบหลู่ขุนนางควรตายเสียดีกว่าควรหรือที่จะคิดทรยศเป็นสองใจเช่นนี้ เมื่ออองซิมกับอองเงียบเห็นอองเก่งไม่เล่นด้วยจึงพากันหลบหนีเอาเนื้อความไปแจ้งแก่สุมาเจียว ครู่หนึ่งพระเจ้าโจมอเสด็จออกมีรับสั่งให้เจียวเป็กนายทหารรักษาพระองค์ระดมไพร่พลทั้งหัวงอกหัวดำ300เศษเพื่อยกไปยังทำเนียบสุมาเจียวพลางเสด็จขึ้นราชรถยกออกไปทางทวารด้านใต้อองเก๋งเห็นเช่นนั้นจึงเข้าไปหมอบอยู่หน้าราชรถร่ำไห้เป็นการใหญ่แล้วทูลทัดทานว่า <laughs> พระองค์ทรงขับพลเพียงจำนวนร้อยไปกำจัดสุมาเจียวก็เหมือนหนึ่งขับฝูงแกะไปเข้าปากเสือชัดๆจะตายเปล่าหาประโยชน์อันใดไม่ได้เลยตัวข้าพเจ้านี้ใช่จะรักชีวิตตนเองก็หาไม่แต่เห็นว่าการทั้งนี้ยังไม่ควรที่เลยพระเจ้าข้า พระเจ้าโจมอตรัสว่า เราเคลื่อนทัพแล้วท่านอย่ามัวต้านทานไว้เลย แล้วทรงยกกำลังต่อไป พอถึงหน้าประตูวัง เห็นแกฉงสวมเสื้อนักรบควบม้ามาเซงจุยขนาบซ้ายเซงเจขนาบขวาติดตามด้วยไพร่พลนับพันส่งเสียงโห่ร้องอื้ออึงพระเจ้าโจมอทรงกระชากกระบี่ออกมาถือมั่นไว้ แล้วทรงร้องถามว่า เราเป็นโอรสสวรรค์พวกเจ้ายกทัพมาในวังดังนี้หมายจะฆ่าเราหรือฮะ ทหารของแกฉงเห็นพระเจ้าโจมอเสด็จมาก็ตกตะลึงไม่กล้าหักหาญเข้าทำการ แกฉงจึงร้องบอกแก่เซงเจว่า ซึ่งท่านสุมาเจียวชุบเลี้ยงเจ้ามาเพื่ออะไรก็เพื่อให้ปฏิบัติการในวันนี้นั่นแหละ เซงแจขยับเงาในมือแล้วถามแกฉงว่า ท่านจะให้ข้าพเจ้าฆ่าเสียหรือจับเอาตัวไป แกฉงว่า ท่านสุมาเจียวสั่งว่าโจมอต้องตาย เซงแจจึงขับม้าถือง้าวตรงรีเข้าไปยังราชรถพระเจ้าโจมอทรงตวาดว่า เฮ้ยไอ้ขี้ข้ามึงบังอาจจะทำลายราชประเพณีหรือฮะ รับสั่งยังไม่ทันสิ้นกระแสความแซงเจเอาง้าวแทงพระเจ้าโจมอ ถูกพระอุระพลัดตกจากราชรถแซงเจจึงฟันซ้ำจนพระกายขาดเป็นสองท่อนสิ้นพระชนอยู่ข้างราชรถนั่นเอง ทันใดเจียวเป็กถือทวนควบม้าจะเข้ารบก็ถูกง้าวของแซงเจตกม้าตายอีกคนหนึ่ง บรรดาข้าราชบริพารทั้งปวงเห็นเช่นนั้นพากันเตลิดหนีไปสิ้น พอดีอองเก๋งขับม้าตามหลังมาร้องตะโกนด่าแกฉงว่า ไอ้โจรทรยศกบฏชาติมึงบังอาจฆ่าเจ้าแผ่นดินเจ้าหรือฮะ แกฉงโกรธนักสั่งให้ทหารซ้ายขวาจับตัวอองเก๋งเอาไปให้สุมาเจียวแล้วรายงานปฏิบัติการทั้งปวงให้ทราบ สุมาเจียวรีบนำทหารเข้าไปในวัง เมื่อเห็นพระเจ้าโจมอสิ้นพระชนแล้วแซงทำเป็นตกใจ เอาศีรษะโขกราชรถแล้วร่ำไห้ส่งทหารนำเนื้อความไปแจ้งแก่เสนาบดีผู้ใหญ่ทั้งปวงให้ทราบ ฝ่ายสุมาหูเสนาบดีผู้ใหญ่มาถึงวัง พอเห็นพระศพพระเจ้าโจมอก็ฟุบลงข้างๆพลางร่ำไห้แล้วว่า <laughs> ซึ่งไอ้เหล่าร้ายบังอาจล่วงเข้ามาฆ่าพระองค์ได้นั้นข้าพเจ้าควรต้องรับโทษอย่างหนัก <laughs> แล้วให้เชิญพระศพพระเจ้าโจมอขึ้นไปตำหนักใหญ่ฝ่ายทิศตะวันตก พลางสุมาเจียวให้เรียกขุนนางทั้งปวงมาประชุมพร้อมกันในที่ออกขุนนาง ต้านท่ายผู้เดียวที่ไม่มา สุมาเจียวจึงให้สวินโถ น้าของต้านท่ายไปตามตัวต้านท่ายร้องไห้อย่างหนักรำพันว่า <laughs> คนทั้งปวงจะต้องนินทาว่าข้าพเจ้าและน้าอยู่ในอันดับเดียวกัน แท้จริงน้ามีคุณธรรมน้อยกว่าข้าพเจ้าเป็นไหนๆ แล้วสวมเสื้อผ้ากระสอบไว้ทุกข์เข้าไปคำนับพระศพพระเจ้าโจมอสุมาเจียวแซงทำเป็นร้องไห้แล้วถามขึ้นว่า <laughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะทำอย่างไรกันดีล่ะฮะ ต้านท่ายตอบว่า แกฉงเป็นกบฏ กระทำผิดทางอาญาร้ายแรงนักต้องเอาตัวไปประหารทั้งครอบครัวโดยไม่ปราณีเลย สุมาเจียวนิ่งอึ้งไปเป็นนานจึงว่า แล้วจะทำอย่างไรต่อไปขอให้ท่านคิดดู ต้านท่ายว่า ชั้นแรกนี้ต้องทำอย่างนั้นเสียก่อนการภายหน้าจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ละ สุมาเจียวว่า แสงเจตั้งหากที่เป็นกบฏและกระทำผิดทางอาญาร้ายแรง ต้องฆ่ามันเสียทั้งสามโคตรจึงจะชอบ เซงเจได้ฟังดังนั้นก็ร้องด่าสุมาเจียวว่า เฮ้ยข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดสักหน่อยแกฉงตั้งหากบอกว่าท่านสั่งให้ฆ่านะฮะ สุมาเจียวไม่ฟังเสียงให้นำตัวแซงเจไปตัดลิ้นเสียก่อนแล้วจึงประหารแซงเจร้องด่าไม่หยุดปากจนกระทั่งขาดใจตาย ฝ่ายแซงจุยผู้น้องก็ถูกประหารชีวิตกลางเมืองสิ้นสามโคตรด้วย คนภายหลังแต่งกลอนพรรณนาความตอนนี้ไว้ว่า สุมาเจียวเที่ยวหนาเป็นสาเหตุแซงทำเลศสารแหนช่วยแกฉงฆ่าแซเจงเซงจุยสิ้นทั้งวง คนทั้งปวงล้วนปลง สากาจริง แล้วสุมาเจียวสั่งให้ทหารเอาอองเก๋งและครอบครัวมาจำไว้ ขณะอองเก๋งยืนอยู่ที่ศาลานอกเห็นทหารมัดมารดาเข้ามาก็โขกศีรษะลงกับพื้นร้องไห้โฮแล้วว่า <laughs> ข้าพเจ้าเป็นลูกยังไม่ทันได้แทนคุณแม่กลับหาภัยให้แม่เสียอีก <laughs> มารดาหัวเราะแล้วว่า <laughs> คนเราเกิดมาไม่ตายมีหรือ แม่กลัวแต่ว่าไม่ตายดีเท่านั้นเอง ตายอย่างนี้แม่ไม่เสียใจเลย วันรุ่งขึ้นอองเก๋งกับครอบครัวถูกนำไปประหารชีวิตหมด อองเก๋งแม่ลูกยิ้มรับดาบอย่างไม่สะทกสะท้าน คนทั้งเมืองพากันหลั่งน้ำตาอาลัยยิ่งนัก คนภายหลังแต่งกลอนสรรเสริญไว้ว่า อันอองเก๋งเก่งจริงยิ่งยงนักความดีหนักดังเขาไท่ซานใหญ่ชีวิตปลงปลิวผลอยล่องลอยไป แม่ลูกใครอย่างนี้ไม่มีเลย สุมาหูขอให้สุมาเจียวฝังศพพระเจ้าโจมอเยี่ยงพระเจ้าแผ่นดินสุมาเจียวยินยอม แล้วแกฉงและขุนนางทั้งปวงขอร้องให้สุมาเจียวขึ้นครองราชสมบัติเสียเอง สุมาเจียวว่า ในอดีตการเมื่อครั้งจิวบุญอ๋องรวบรวมอาณาจักรได้2 ใน 3 ส่วนแล้ว ยังช่วยทำนุบำรุงราชวงศ์อินสืบไป ผู้ทรงศีลทั้งปวงจึงยกย่องจิวบุญอ๋องว่ามีคุณธรรมอันล้ำเลิศ อันบูเต้เมืองวุ้ยยังไม่ยอมเสวยราชฉันใดเราก็ยังไม่ยอมขึ้นเสวยราชฉันนั้น แกฉงและขุนนางทั้งปวงได้ฟังแล้วก็แจ้งในความหมายของสุมาเจียวว่าจะเอาราชสมบัติไว้ให้สุมาเอียนผู้บุตร จึงนิ่งอยู่มิได้เร่งเร้าประการใดอีกณเดือน6ปีเดียวกันนั้นสุมาเจียวจึงเชิญโจหวงบุตรของโจอี้หลานของโจโฉขึ้นครองราชสมบัติเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นจิ้งหยวนและเปลี่ยนพระนามใหม่เป็นโจฮวน พระเจ้าโจฮวนทรงตั้งสุมาเจียวเป็นสุมหานายก พระราชทานเงินบำเหน็จ10,000 แพรอย่างดี10,000 พับ และตั้งทหารซึ่งมีความชอบให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่พระราชทานบำเหน็จรางวัลเป็นอันมาก ฝ่ายกองสอดแนมแจ้งข่าวความวุ่นวายในเมืองวุ้ยแล้วรีบรายงานเข้าไปยังเมืองจก ครั้นเกียงอุยทราบว่าสุมาเจียวฆ่าพระเจ้าโจมอแล้วตั้งโจฮวนขึ้นครองราชสมบัติแทนก็ดีใจนักพูดว่า เราเข้าตีเมืองวุ้ยตอนนี้ย่อมเป็นจังหวะเหมาะ จึงเรียบแต่งหนังสือให้ทหารถือไปเมืองงอ ขอให้ยกทหารไปประจบกันอ้างเหตุขุนนางฆ่าพระเจ้าแผ่นดินจึงต้องเอาโทษสุมาเจียวเสีย และมีหนังสือกราบทูลพระเจ้าเล่าเซียนให้ทรงทราบและยกทหาร 15,000 สับด้วยรถศึกเป็นพันคันแยกไปเป็น3ทางให้เลียวหัวกับเตียวเอ็กคุมกองหน้า ให้เลียวหัวยกไปยึดเมืองจูงอกกให้เตียวเอ็กยกไปยึดด่านเสียดกก แล้วออกไปประจบกันที่เขาฉีซาน ฝ่ายเต็งงายตั้งค่ายอยู่ณเขาฉีซานฝึกปรือไพร่พลให้ชำนาญในการศึกอยู่เสมอครั้นแจ้งว่าทัพเมืองจกยกมาเป็น3ทางจึงเรียกนายทหารทั้งปวงมาปรึกษาอองกวนเสนาธิการว่า ข้าพเจ้ามีกลอุบายอย่างหนึ่งซึ่งจะแพร่งพรายนั้นไม่ได้ข้าพเจ้าจึงเขียนแจ้งไว้แล้วขอท่านแม่ทัพเปิดอ่านดูเองเถิด เต็งงายรับไปเปิดอ่านดูพลางหัวเราะแล้วว่า ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ กลอุบายนี้ยอดเยี่ยมแท้ๆแต่เกรงจะตบตาเกียงอุยไม่ได้เท่านั้นอองกวนว่า ข้าพเจ้าขอเอาชีวิตเป็นประกันขออาสาไปกระทำการเองเต็งงายว่า หากใจท่านเด็ดเดี่ยวอย่างนั้นเห็นจะสำเร็จการแน่ จึงมอบทหาร 5,000 ให้แก่อองกวนยกไป ตั้งรับอยู่ณด่านเสียดกก พอไปถึงก็ปะทะกับกองสอดแนมของเมืองจกอองกวนร้องบอกกับกองสอดแนม ว่า เราเป็นทหารเมืองวุ้ยจะขอสวามิภักดิ์ด้วยขอจงรายงานไปยังแม่ทัพของท่าน กองสอดแนมรีบรายงานเกียงอุยทันทีเกียงอุยให้ทัพอองกวนชะลออยู่แล้วให้อองกวนเข้ามาพบก่อนอองกวนเข้าคุกเข่าลงกับพื้นกระทำคำนับแล้วว่า ข้าพเจ้าอองกวนเป็นหลานของอองเก๋ง ข้าพเจ้าเห็นสุมาเจียวโอหังบังอาจฆ่าพระเจ้าแผ่นดินไปเมื่อไม่นานมานี้ ซ้ำยังฆ่าอาของข้าพเจ้าตายสิ้นทั้งครอบครัวด้วย จึงเจ็บใจเข้ากระดูกดำโชคดีแท้ๆที่ท่านแม่ทัพยกมาเพื่อลงโทษสุมาเจียว ข้าพเจ้าจึงนำทหาร 5,000 มาสวามิภักดิ์ด้วยท่าน ขอยกกำลังไปกำจัดไอ้คนทรยศ เพื่อล้างแค้นแทนอาของข้าพเจ้าด้วย เกียงอุยดีใจ บอกอองกวนว่า แม่ ท่านมาด้วยใจบริสุทธิ์อย่างนี้มีหรือข้าพเจ้าจะไม่ต้อนรับด้วยใจจริงนะฮะ ขณะนี้ทัพของเรากำลังคลุกคลักด้วยการลำเลียงเสบียงอาหารเสบียงของเราอยู่ที่ป่าเขา ท่านจงไปช่วยนำมายังเขาฉีซานเถิดส่วนข้าพเจ้าจะยกไปตีเขาฉีซานก่อนณบัดนี้อองกวนดีใจยิ่งนักนึกว่าเกียงอุยต้องกลแล้วจึงรับคำแต่โดยดี เกียงอุยว่า ท่านไปคุมแต่เสบียงเท่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้ทหารถึง 5,000 ดอกจงเอาไปเพียง 3,000 ก็พออีก 2,000 ทิ้งไว้ช่วยนำทางข้าพเจ้าไปเขาฉีซานเถิดอองกวนเกรงเกียงอุยจะจับพิรุธได้จึงตกลงยกทหาร 3,000 ไปแล้วเกียงอุยมอบทหาร 2,000 ที่เหลือให้ปอเฉียมบังคับบัญชา ท่านใดนั้นแฮหัวป๋าเข้ามาท้วงเกียงอุยว่า ท่านไหนท่านแม่ทัพจึงเชื่อถือถ้อยคำของอองกวนง่ายๆ เมื่อครั้งข้าพเจ้ารับราชการอยู่ที่เมืองลกเอียงถึงจะไม่รู้อะไรถี่ถ้วนก็ตามทีแต่ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินว่าอองกวนเป็นหลานของอองเก๋งเลย คนคนนี้จะต้องทำอุบายสักอย่างเป็นแน่ขอท่านจงสอบสวนทวนความดูให้แน่ชัดก่อนเถิด เกียงอุยหัวเราะแล้วว่า <laughs> ข้าพเจ้าแจ้งในกลอุบายของอองกวนอยู่แล้ว จึงแยกกำลังทหารไว้เพื่อซ่อนกล แฮหัวป๋าว่า ท่านคิดถูกแล้ว เกียงอุยว่า สุมาเจียวผู้นี้โหดเหี้ยมทารุณไม่แพ้โจโฉ ฆ่าอองเก่งแล้วยังฆ่าครอบครัวเขาสิ้นสามชั่วโคตร มีหรือจะปล่อยให้หลานของอองเก๋งคุมทหารกระทำการอยู่ภายนอกเช่นนี้ข้าพเจ้าจึงเห็นชัดว่านี่เป็นกลอุบาย ความคิดของท่านตรงกับความคิดของข้าพเจ้าแล้ว แล้วเกียงอุยยังไม่ยกทัพไปยังด่านเสียดกกกลับให้ทหารออกไปซุ่มข้างทางคอยระวังอองกวนจะใช้คนไปส่งข่าวถึงเต็งงาย ไม่ถึงวันทหารของเกียงอุยที่ซุ่มอยู่ก็จับทหารของอองกวนได้คนหนึ่งเกียงอุยสอบสวนแล้วให้ค้นตัวพบหนังสือลับฉบับหนึ่งบอกความนัดหมายว่าวันที่ 20 เดือน 8 อองกวนจะคุมเสบียงอาหารมาตามทางเล็กไปส่งที่ค่ายใหญ่ให้เต็งงายส่งทหารมาคอยรับณหุบเขาหุยสาร เกียงอุยจึงฆ่าทหารผู้ถือหนังสือนั้นเสียแล้วแก้วันที่ในหนังสือนั้นเป็นวันที่ 15 ให้เต็งงายมาคอยรับที่เขาหุยสาร พลางให้ทหารปลอมตัวเป็นทหารเมืองวุ้ยส่งไปที่ค่ายของเต็งงาย ให้ปอเฉียมคุมทหาร 2,000 เอารถนับร้อยคันบรรทุกฟืนและเชื้อเพลิงใช้ผ้าขาวคลุมไว้ ทำทีเป็นคุมเสบียงมา แล้วเกียงอุยกับแฮหัวป๋านำทหารคนละกองยกไปซุ่มอยู่ณเชิงเขา ให้เจียวฉีเดียวหัวกับเตียวเอ็กยกไปยังเขาฉีซาน ฝ่ายเต็งงายได้หนังสือของอองเก๋งก็ดีใจนักรีบเขียนหนังสือตอบมอบให้ทหารถือไปให้อองเก๋ง ครั้นวันที่ 15 เดือน 8 เต็งงายยกทหาร 50,000 ตรงไปยังเขาหุยสารแล้วส่งทหารไปลาดตระเวนพบรถลำเลียงเสบียงอาหารนับร้อยๆคันเคลื่อนตามกันมาตามหุบเขาเต็งงายขับม้าขึ้นไปดูบนเขาเห็นเป็นทหารของฝ่ายตน ทหารซ้ายขวาจึงว่าแก่เต็งงายว่า เวลานี้พลบค่ำแล้วรีบลงไปรับอองเก๋งที่ป่าเขาเถิด เต็งงายว่า เขาข้างหน้าเรานั้นซับซ้อนนักเกลือกมีทหารซุ่มอยู่เราจะถอนกลับได้โดยยากจึงควรคอยท่าอยู่ที่นี่ดีกว่า ขณะกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นั้นพลันมีทหารสองนายขับม้ามารายงานว่า รายงานอองกวนคุมเสบียงข้ามแดนมาแล้วมีทหารยกไล่ตามมาขอท่านเร่งไปช่วยด้วยเถิด เต็งงายตกใจนักรีบขับทหารยกออกไปขณะนั้นเป็นเวลายามหนึ่งพระจันทร์เต็มดวง ได้ยินเสียงโห่ร้องดังมาจากหลังเขาเต็งงายสำคัญว่าอองกวนยกมา เมื่อยกไปถึงหลังเขาเห็นทหารกองหนึ่งยกออกมาจากป่าข้างทาง มีปอเฉียมเป็นนายทัพ ปอเฉียมขับม้าร้องตะโกนลั่นว่า ไอ้เต็งงายเอ็งต้องกลของนายข้าแล้ว ยังไม่รีบลงมาจากหลังม้ารับความตายเสียดีๆหรือฮะ เต็งงายตกใจยิ่งนักชักม้ากลับถอยหนีทหารปอเฉียมรีบจุดเพลิงขึ้นบนรถเพลิงนั้นเป็นเพลิงสัญญาณทหารเมืองจกที่ซุ่มอยู่เห็นแสงเพลิงก็กรูกันออกมาไล่ฆ่าฟันทหารของเต็งงายอย่างสบายมือ มีเสียงร้องตะโกนลั่นไปทั่วเขาว่า ผู้ใดจับเต็งงายได้จะให้ทองคำพันตำลึงและให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ด้วย เต็งงายยิ่งขวัญหายถอดเกราะทิ้งหมวกโดดลงจากหลังม้าปลอมเป็นทหารเลวปะปนอยู่ในกองทัพปีนป่ายขึ้นโคนเขาหนีไป ฝ่ายเกียงอุยกับแฮหัวป๋าไล่ตามม้าของเต็งงายอย่างรีบเร่ง นึกไม่ถึงว่าเต็งงายจะทิ้งม้าหนีไปแล้วเมื่อไม่พบเต็งงายจึงเลิกทัพไปคอยรับกองเสบียงอาหารของอองกวน ฝ่ายอองกวนครั้นให้ทหารลอบถือหนังสือนัดแนะกับเต็งงายแล้วก็จัดแจงรถเสบียงไว้พร้อมสรรพคอยเวลาอยู่พลันทหารคนสนิทเข้ามารายงานว่า ความลับของเราแตกเสียแล้วเต็งงายเสียทีแพ้สาหัสยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร อองกวนตกใจนักให้ทหารรีบไปสืบข่าวดูไม่ช้ากองสอดแนมกลับมารายงานว่า รายงานเกียงอุยยกทัพเป็นสามทางเข้าล้อมไว้แล้ว ผงคลีตลบไปทั้งนั้นอองกวนไม่มีทางออก จึงให้ทหารจุดไฟเผารถเสบียงเสียครู่หนึ่งแสงเพลิงลุกโชติช่วงฟ้าแดงฉานอองกวนร้องตะโกนลั่นว่า เหตุการณ์กำลังคับขันนักทหารทุกคนจงสู้ตาย แล้วนำทหารบุกตีฝ่าออกไปทางทิศตะวันตกเกียงอุยยกทัพเป็นสามทางไล่ตามมาเกียงอุยเชื่อว่าอองกวนคงจะกลับไปยังฐานที่มั่นเดิมของตน ตรงข้ามอองกวนกลับยกไปทางเมืองฮันตงขณะนั้นอองกวนขัดสนด้วยทหารเกรงเกียงอุยจะยกตามมาจึงเผาสะพานข้ามเขาและเผาด่านตามทางเสียสิ้น ฝ่ายเกียงอุยเกรงจะเสียเมืองฮันตงจึงไม่เคลื่อนทัพไล่ตามเต็งงายรีบยกทัพไล่อองกวนมาตามทางเล็กอองกวนถูกล้อมไว้ทั้งสี่ด้านหนีไม่รอด เลยกระโดดลงแม่น้ำมังกรดำตาย ทหารที่เหลือก็ถูกเกียงอุยฆ่าสิ้น มาดว่าเกียงอุยจะเป็นฝ่ายชนะเต็งงายแต่ก็เสียเสบียงไปไม่ใช่น้อย ซ้ำสะพานข้ามเขายังถูกเผาทิ้งด้วย จึงยกทัพกลับเมืองฮันตง ฝ่ายเต็งงายยกทหารที่เหลือกลับเข้าค่ายณเขาฉีซานแล้วทำหนังสือทูลรายงานความผิดและขอลาออกจากราชการ สุมาเจียวเห็นเต็งงายมีความชอบอยู่เป็นอันมากก็ไม่ได้เอาโทษแต่ประการใดกลับปูนบำเหน็จรางวัลให้เต็งงายอีก เมื่อเต็งงายได้รับบำเหน็จรางวัลก็นำไปแจกแก่ครอบครัวทหารที่เสียชีวิตทุกคน สุมาเจียวเกรงทัพของเมืองจกจะยกตีเต็งงายอีกจึงเสริมกำลังไปให้เต็งงายอีก 50,000 ไว้คอยป้องกัน ฝ่ายเกียงอุยให้เร่งซ่อมสะพานข้ามเขาแล้วเตรียมออกศึก ซ่อมสะพานข้ามเขาทั่วทุกแห่งหมายจะแย่งแผ่นดินกว่าสิ้นใจ ไม่รู้ว่าการรบต่อไปจะแพ้ชนะกันอย่างไรโปรดฟังการสาธยายในตอนต่อไปเถิน